สวัสดีครับ กับผมเซลกิจนะครับผมตอนนี้อยู่ที่โตโยต้าบางบ่อนะครับโตโยต้านครธนสาขาบางบ่อนะครับ ตอนนี้มาชมรถ Travo ตัวใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว Smart นะครับผมตัวนี้ตัว ที่ออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม ซึ่งตัวนี้ ดีไซน์ใหม่หมดเลยครับผม นะกระจังหน้าฝากระโปรงนี่ใหม่หมดเลยนะครับ นี่ครับไฟก็เป็นแบบใหม่นะครับผมอ่า ไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะครับผม แต่ก็โลโก้จะเป็น โตโยต้า สามห่วงไม่มีแล้วนะครับผม เป็น โตโยต้า เลยเด่นชัดนะครับผม ข้างหน้า อาจะเป็นช่องดักลมขนาดใหญ่นะครับผมเป็นสีดำอ่า เซ็นเซอร์น่าจะมีสองจุดนะครับผมสองจุดนะครับรุ่นนี้ ให้ดีไซน์ที่แข็งแรงบึกบึน เขาเรียกว่าดีไซน์ ไซเบอร์ซูโม่นะครับผม มาดูล้อนะครับผม ล้อที่ให้มารุ่นนี้จะเป็นขนาด สิบเจ็ดนิ้วนะครับรัดด้วยยางโยโกฮาม่านะครับ เป็นล้อลายใหม่นะครับผมสีดำครับผม กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวสีดำนะครับผม สัญลักษณ์ Hilux สองจุดแปด สีดำนะครับผม บันไดข้างดีไซน์ใหม่กันลื่นได้ดีนะครับ ที่เหยียบ ขึ้นด้านหลังนะครับผมสามารถเหยียบ แบบใช้สองขาได้เลย แข็งแรงมาก นะครับ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่หมดนะครับไฟท้ายดีไซน์ใหม่หมด กันชนท้ายดีไซน์ใหม่นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ สี่จุดเลยครับ สัญลักษณ์โตโยต้าขนาดใหญ่แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นกล้องมองหลังนะครับผมย้ายตำแหน่งมาอยู่ตรงจุดนี้จะได้เห็นชัดเจนนะครับผม ก็เป็นทาโวอ่าเป็น สีดำนะครับผมโลโก้สีดำ สวยงามนะครับ เรามาดูข้างในนิดหนึ่งนะครับผมชมข้างในนะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับผมพวงมาลัยเป็นมัลตินะครับผมจอแปดนิ้วเกียร์อัตโนมัติ หัว หัวเกียร์แบบใหม่นะครับผมออกแบบไปใช้งานง่ายนะครับ แอร์ก็จะเป็นระบบหมุนธรรมดาซึ่งจะใช้งานง่ายนะครับ เบาะจะเป็นเบาะ คุณภาพสูงเคลิเทคครับผม นั่งสบายทำความสะอาดง่ายนะครับ สนสนใจมาชมรถ ยินดีนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ มาที่โชว์รูมโตโยต้านครธนบางบ่อนะครับเศรษฐกิจยินดีให้บริการนะครับ ขอบพระคุณครับ